เดี๋ยวตู่จะบอก key แพงในนี้ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องแบบเศรษฐกิจรับรองว่ามันเป็นประโยชน์กับคุณแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าจะเป็นฟรีแลนซ์นะคนที่ทำงานในระบบนะคะ เช่นงานประจำหรืออะไรอ่ะคุณฟังไว้ยังไงคุณไม่เสียหายแน่นอนนะเพราะว่าคุณจะได้แบบอยู่เหนือทุกสถานการณ์เลยนะอยู่เหนือทุกสถานการณ์คือจริงๆอ่ะช่วงนี้ใช่ไหมทำเศรษฐกิจดีตลอดไปเป็นมินิคอร์สนะครับแล้วก็เพิ่งเสร็จเมื่อวานแล้วก็เอ้ยแบบมีแรงบันดาลใจมากเลยอ่ะมีแรงบันดาลใจมากเลยที่ มันดีมากเลยนะสำหรับเราทุกคนที่มารู้สัจธรรมนะคะที่แบบอยู่ในเส้นทางสัจธรรมอ่ะมันดีมากๆเพราะว่า คุณที่ขัดเกลาจิตใจเนี่ยคือคนที่อยู่เหนือทุกสถานการณ์คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนกันก็คือจะเป็นลักษณะที่ว่า อะไรที่มันรู้สึกว่า มันไม่ได้กุมอำนาจไว้ที่ตัวเองอ่ะนะ อะไรที่มันไม่ได้กุมอำนาจไว้ที่ตัวเองอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราไม่สบายใจหรือรู้สึกแบบ อึดอัดนิดนึงที่จะฟังมันใช่ไหมเมื่อวาน แบบทำ EP 1เลยนะคะแล้วก็ตู่ว้าวกับมันมากเลยนะเพราะไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันว่า ให้คุณตั้งใจฟังนะให้คุณตั้งใจฟังว่าอ่ะอันนี้เราพูดกันเรื่องพลังงานเลยนะเราพูดกันเรื่องพลังงานแบบไม่ใช่เรื่องแบบ ไม่ใช่เรื่องที่แบบเราไม่ยอมรับมันหรือแบบมโนนะ ถ้าในทางพลังงานเนี่ยอับรัมฮิสท่านก็บอกนะว่า เศรษฐกิจน่ะมันสามารถ เศรษฐกิจที่มันจะเกิดเป็นกายภาพหรือว่าภาษาอับรัมฮิสภาษา พลังงานเรียกว่า manifest ใช่ไหมใครเคยได้ยินคำว่า manifest บ้าง manifest ก็คือการที่ พลังงานหรือ vibration เนี่ยมันมาเกิดจริงใน โลกของเราตรงนี้แบบตรงหน้าเห็นด้วยตาเนื้อ แบบเห็นด้วยตาเนื้อจริงๆแบบไม่มโนแล้วอ่ะนะท่านอับรัมฮิสก็บอกว่าให้ทุกคนตั้งใจฟังเศรษฐกิจอ่ะมันเศรษฐกิจที่มัน manifest มาในโลกจริงๆอ่ะมันสามารถ เป็นเศรษฐกิจที่ดีหรือไม่ดีก็ได้เน้นอีกทีนะอันนี้เราพูดแบบเรื่องพลังงานแบบเราคุณควรจะแบบ สามารถเอามาใช้ได้จริงในโลกของคุณในชีวิตของคุณในการทำงานอาชีพหรือว่า business ธุรกิจหรือว่า ร้านของคุณได้เลยอ่ะ อับรัมฮิสพูดแบบนี้เลยนะว่าเศรษฐกิจโลกอ่ะ คือไม่ว่าจะยุคไหนอนาคตหรืออะไรอ่ะหรือทั้งที่ รวมทั้งที่ผ่านมาด้วยอ่ะมันสามารถเป็นได้2 way ก็คือ1เศรษฐกิจดีใช่ไหมซึ่งเราชอบ2ก็คือเศรษฐกิจเป็นอีกทางหนึ่งก็คือเศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าไม่ได้ปังนะซึ่งก็ไม่มีใครต้องการนะทีนี้อ่ะนะ ตู่เชื่อมากๆเลยว่าแล้วคุณอยากได้แบบไหนใช่ป่ะคุณก็ต้องอยากได้เศรษฐกิจดีใช่ไหมเพราะว่าเฮ้ยแบบนึกถึงแบบการที่แบบยุคเฟื่องฟูเศรษฐกิจดียุคเฟื่องฟูอ่ะเฮ้ยแบบทุกอย่างมันเงินมันฟ่อนจริงๆนะมันแบบ จับจ่ายใช้สอยแบบเงินแบบจ่ายแบบเงินเขาเรียกว่าเงินในระบบเศรษฐกิจใน economy อ่ะ economic อ่ะ ของเศรษฐกิจมวลรวมเอาแค่ในไทยก็ได้หรือทั้งโลกก็ได้นะ มันมีเงินสะพัดเยอะมากมันมีเงินสะพัดเยอะมากอยู่ในระบบอันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐกิจดีใช่ไหมใครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือจบเศรษฐศาสตร์มาช่วยขยายความให้ตู่นิดนึงนะเพราะตู่ก็เรียนแค่แบบ เหมือน part เดียวนะคะเรื่องเศรษฐศาสตร์นะก็ไม่ค่อยรู้ลึกเท่าไหร่นะทีนี้ ทีเนี้ย พอคุณเข้าใจแบบนี้แล้วใช่ไหมพอคุณเข้าใจแบบนี้แล้วว่าโอเค เรารู้แล้วแล้วอับบรัมฮิกก็บอกนะว่าโอเคแบบ สรุปว่าเศรษฐกิจในโลกเนี้ยมันสามารถที่จะ เป็นสองแบบได้นะก็คือดีแล้วก็ไม่ดีใช่ไหมซึ่งทุกคนต้องการให้มันดีนะคะ ทีนี้บอกเลยว่าการที่แล้วอันนี้แพงมากเลยนะอับบรัมฮิกบอกเลยว่าแล้วการที่เศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีอ่ะมันขึ้นอยู่กับอะไร นะมันขึ้นอยู่กับอะไรมันขึ้นมันทุกอย่างในโลกนี้นะ ทุกอย่างในโลกนี้ที่มันเกิดขึ้น manifest ขึ้นมาเนี่ยมันเกิดปรากฏขึ้นมาในโลกนี้มันเกิดจากพลังงานก่อนใช่ไหมหรือว่า vibration ก่อนนะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจาก vibration ที่มันมาก่อนแน่นอนแต่ว่าพอมันmanifest แล้วนี่มันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมอ่ะทีนี้ประเด็นก็คือโอเคถ้าสมมติว่ายุคเศรษฐกิจดีมันก็ดีมากๆแล้วเราก็สบายเราก็ happy หลั่นล้าใช่ไหม ใช่เราก็มีความสุขแบบทุกโอ้ยแบบเฟื่องฟูใช่ไหม แต่ว่า อันนี้ in case นะไม่ได้แบบบอกให้ทุกคนกลัวให้ทุกคนแบบฟังแบบฟังเล่นๆนะไม่ต้องแบบเอาเป็น serious in case ว่าถ้ามันเศรษฐกิจเป็นแบบอีกแบบหนึ่งล่ะเป็นแบบหลังแบบที่เราไม่อยากได้ทำไงอ่ะ ใช่ไหมจะบอกว่าคุณที่ขัดเกลา จิตใจอยู่ในเลนสัจธรรม alignment กับคลื่นแห่งสัจธรรมพูดอีกทีนะ ทุกคนในที่เนี้ยนะที่ keep up มากับสัจธรรมอยู่ในคลื่นแห่งการ alignment กับสัจธรรมสัจธรรมที่เรารู้ความจริงอะว่าเดี๋ยวตูจะบอก key แพงในนี้ นะไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะ คุณทุกคนเนี่ยโชคดีมากเลยรู้ไหมว่าแบบคุณแบบ appreciate คุณเคย appreciate หรือแบบขอบคุณ ชื่นชมไหมว่าเฮ้ยเราโชคดีมากที่เรารู้ หรือรู้ความจริงข้อนี้ซึ่งคน โอเคในยุคนี้คน เริ่มรู้กันเยอะแล้วซึ่งแบบมันเป็นเรื่องที่ดีมากแต่ก่อนหน้านี้แบบโอ้น้อยมากนะ แต่อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วที่ทุกคนรู้แล้วถ้าใครชอบแชร์ให้เพื่อนไปนะคะก็คือ คุณที่รู้ความจริงอ่ะคุณจะรู้ว่าคุณสามารถอยู่เหนือเศรษฐกิจ ที่ไม่ดีได้ นี่แพงมากเลยขออนุญาตเอา EP 1มาบอกเอามา spoil ก่อนเลยพูดอีกทีนะแล้วให้ทุกคนช่วยกันพิมพ์นะคะ ให้ทุกคนช่วยกันพิมพ์ว่า คนที่อยู่ในคลื่นสัจธรรมความจริงจะสามารถอยู่เหนือเศรษฐกิจที่ไม่ดีได้เน้นว่าคนที่อยู่ในคลื่นสัจธรรมความจริงจะสามารถอยู่เหนือ เศรษฐกิจที่ไม่ดีได้นะคนที่รู้สัจธรรมเนี่ยอับราฮัมฮิกส์บอกว่า contrast อะมันไม่ได้ทำให้เราตายนะแต่มันทำให้เราโต contrast มันทำให้เราโตแต่ว่าคุณจะต้องรู้วิธีเท่านั้นเองคุณจะต้องรู้ how to คุณจะต้องรู้วิธีรู้ how to ไม่พอคุณจะต้อง ในทางปฏิบัติตัวเป็นๆแบบเนี้ยคุณทำยังไงหน้างานจริงๆเพราะว่าหลายคนมากเลยนะที่แบบเจอหน้างานแล้วก็เอ้ย stun ไปใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติคุณอยู่ในลู่ในเลนสัจธรรมเนี่ยคลุกสัจธรรมฟังสัจธรรมเอาไปปรับใช้เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องอื่นก็ได้เอามา ปรับใช้เนี่ยคุณจะรู้แล้วอ๋อเวลามี contrast ผ่านง่ายเนี่ยนะแน่นอนแบบผ่านง่ายมากๆเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เหมือนกันเป็น pattern เดียวกันพิมพ์มาแล้วว่าทุกๆสถานการณ์เศรษฐกิจมันจะมีคนที่ร่ำรวยเสมอเพราะเงินไม่เคยไหลออกไปนอกโลกแค่เปลี่ยนมือเท่านั้นแล้วเราจะเลือกโอ้โหอันนี้โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะอย่างแรกเลยนะให้ทุกคนเพื่อนๆทุกคนอ่ะเอาไปใช้ได้เลยนะเอาไปใช้ได้เลยนะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะหรืออยู่ทำงาน ประจำอยู่ในระบบงานประจำก็ไปใช้ได้เลยนะเพราะว่ามันดีต่อตัวคุณแน่นอนนะ ข้อแรกก็คือหยุดเสพข่าว เศรษฐกิจแย่ <laughs> ก็คือหยุดดูข่าวเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะให้ทุกคนพิมพ์นะให้ทุกคนพิมพ์อันนี้สำคัญให้ทุกคนพิมพ์มา ข้อหนึ่งนะที่ต้องทำนะ หยุดเสพข่าวเศรษฐกิจไม่ดีหยุดแบบคือไม่ต้องเสพเลยอันนี้คือสิ่งที่มันจะดีต่อตัวคุณจริงๆนะมันจะดีต่อคุณแน่นอนคุณจะสังเกตเลยถ้าคุณอ่ะแถบอยู่ในคลื่นสัจธรรมความจริงอ่ะคุณจะรู้ข้อนี้แล้วชีวิตผลลัพธ์คุณอ่ะมันจะอยู่เหนือตลอดเลยนะไม่จำเป็นต้องเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรก็ตามคุณจะอยู่เหนือแบบ เหมือนแบบ คนจะมาถามคุณว่าคุณมีพระอะไรประมาณนี้แบบมีของดีอะไรอะ feel ประมาณเนี้ยแบบข้างบ้านจะมาถามคุณว่าคุณมีแบบของดีอะไรนะแต่จริงๆก็คืออะไรคุณมีสัจธรรมนำใจนั่นเองนะคุณมีสัจธรรมนำใจนะอันนี้คือข้อที่แบบเป็น basic เลยนะแล้วที่จะบอกใน5ข้อใน EP 1อ่ะ5วิธีที่จะทำให้คุณอยู่เหนือเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะคุณต้องทำข้อนี้ก่อนนะ ไม่งั้น ถ้าสมมติอันนี้ยังทำนี้ไม่สามารถไปต่อได้แล้วถ้าใครที่บอกว่าโอเครู้ข้อหนึ่งแล้วโอเคพี่จะ ไม่ดูข่าวเศรษฐกิจไม่ดีเลยค่ะพี่จะแบบไม่ดูเรื่องนี้ไม่สนใจเรื่องนี้ไม่ attention เรื่องนี้ใช่ไหมเพราะคุณรู้ถ้าคุณอยู่ในวงการสัจธรรมเนี่ยหรือฟังเพจสัจธรรมแปลให้แล้วมาสักระยะหนึ่งคุณจะเข้าใจเลยว่ายิ่งคุณเสพสิ่งไหนเนี่ยสิ่งนั้นก็จะเกิดการ expand ใช่ไหมเกิดการขยายในประสบการณ์ของเราแต่ถ้ามีข่าวเศรษฐกิจดีก็เสพได้เนอะป่ะเพราะเป็นอะไรที่คุณอยากได้ก็เสพสิ่งนั้นเยอะๆใช่ไหม มันก็แค่นั้นค่ะชอบไหม เอาช่วยกันแชร์นะคะให้เพื่อนหรือว่าญาติมิตรสหายทุกคนนะคะ ทีนี้อ่ะถ้าสมมติว่าถ้าใครที่อยากที่จะ ไปต่อด้วยกันนะคะก็จริงๆอ่ะมันเป็นมินิคอร์สที่แบบราคาดีมากเลยนะเศรษฐกิจดีตลอดไปนะคะแล้วถ้าใครที่แบบอยากไปต่ออยากทำตัวถูกนะ ที่แบบว่าในทางปฏิบัติจริงๆนะอันนี้เป็นวิธีที่ work นะคะก็ตอนนี้ราคา ยังให้ราคาพิเศษอยู่นะสำหรับมินิคอร์สนะคะเศรษฐกิจดีตลอดไปอ่ะเศรษฐกิจดีตลอดไปนะคะอันนี้ให้ราคาพิเศษเลย 2,900 นะ อันนี้นะจะเป็นแพ็คนะคะแพ็กเกจคอร์สใหม่ล่าสุดนะคะก็คือเอาตัวอ่านให้ฟังแล้วกันนะจะมีเศรษฐกิจดีตลอดไปนะแล้วก็จะมี Be Love สัจธรรมความสัมพันธ์นะถ้าใครที่แบบ อยากที่จะ มีความสัมพันธ์ที่ดีนะเราก็จะมี vibration ใหม่ในเรื่องความสัมพันธ์ให้เรามีความรักหวานแหววกับแฟน แล้วก็ยังไม่พอนะยังมีความสัมพันธ์เรื่องครอบครัวด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้นะอ่ะ แล้วก็รวมถึง กลุ่มปิดล่าสุดด้วยนะคะแบบแปลคลิป คำสอนท่านอับราฮัมฮิกส์จะมีแต่แปลนะจะคือรวบรวมเพราะว่าตู่จะตัดหมดแล้วนะคะก็จะรวบรวมในนี้นะ ทั้งหมด4คอร์สนะคะเศรษฐกิจดีตลอดไป Be Love Happy Family แล้วก็มีกลุ่มปิดแปลคลิปท่านอับราฮัมฮิกส์ราคาดีมากเลยในนี้เหมือนได้ฟรีเลยอะ ใครสนใจก็คือ CF มาได้นะอยากให้ทุกคนแบบว่ามาเรียนรู้สัจธรรมแบบลึกๆในทางปฏิบัติได้จริงๆนะเพราะว่าชีวิตเราจริงๆเนี่ยชีวิตในกายภาพเนี้ยคุณควรที่จะต้องมีความสุขนะแล้วคุณจะต้องแบบว่ารักตัวเองให้มากพอคุณถึงจะมีความสุขนะแล้วก็มีความมั่งคั่งร่ำรวยมีความ abundance แบบอย่างที่คุณต้องการอย่างที่คุณปรารถนาเลยนะ วันนี้มารัวมากเลยนะ <laughs> มารัวมากๆค่ะโอเควันนี้เท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนมากบ๊ายบายแล้วเจอกันในเศรษฐกิจดีตลอดไปให้ทุกคนปังๆรวยๆนะแล้วก็อยู่เหนือแบบภายนอกเลยโอเคบ๊ายบาย